รวมเฉาก๊วยในเซเว่นมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างวุ้นน้ำเฉาก๊วยผสมเนื้อเฉาก๊วยของริมสวนราคา 15 บาทเฉาก๊วยชานมของศิวพรราคา 13 บาทน้ำเฉาก๊วยกับเฉาก๊วยผสมนมของริมสวนราคาขวดละ 12 บาทเฉาก๊วยพร้อมทานของสีลำทับ 15 บาทเฉาก๊วยในน้ำลำไยของจริงใจ 20 บาทเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมของปุ้นแอนเปา 12 บาทเฉาก๊วยของบางช้าง 10 บาทมาลองชิมรสชาติครับเริ่มที่วุ้นน้ำเฉาก๊วยผสมเนื้อเฉาก๊วยของริมสวนนะครับลักษณะเขาจะมาเป็นซองแบบนี้ครับข้างบนเขาจะเป็นฝาให้ยกกินได้ทันทีเลยชิมกันครับ อันนี้เนื้อเป็นวุ้นเลยครับถ้าไม่มีน้ำเฉาก๊วยเลยมันจะเป็นแบบวุ้นแบบละเอียดมาเลยอ่ะแล้วคือเป็นวุ้นผสมเนื้อเดี๋ยวโค้กเทสดูดีกว่า เห็นไหมลักษณะมันจะเป็นวุ้นแบบนี้ครับ เห็นไหมคือ texture ข้างในเขาจะไม่ใช่น้ำนะครับเขาจะเป็นวุ้นๆแบบนี้หมดเลยส่วนสีเข้มๆเนี่ยจะเป็นเนื้อเฉาก๊วยครับรสชาติเขาว่าเขาหวานน้อยมากๆครับกลิ่นเนี่ยเขาจะหอมเฉาก๊วยแบบอ่อนๆต่อไปเป็นเฉาก๊วยชานมนะครับลักษณะเขาจะมาเป็นแก้วแบบนี้ครับอุ้ยหอมนะอันนี้คือแกะแล้วก็หอมกลิ่นชานมขึ้นมานะเขาจะเป็นชานมแล้วก็ผสมเนื้อเฉาก๊วยมาแบบนี้ครับชิมเลยครับ อันนี้หอมชานมรสชาติเขาไม่ได้หวานมากนะครับจะออกไปทางมันๆส่วนตัวเฉาก๊วยเนี่ย texture จะออกหนึบๆแต่เขาจะไม่ได้หนึบมากนะครับจะหนึบแบบพอดีพอดีน้ำเฉาก๊วยของริมสวนครับลักษณะเขาจะมาเป็นขวดๆแบบนี้ครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยสามารถเปิดแล้วก็พร้อมกินได้เลย อันนี้เนื้อเป็นเส้นๆครับ texture มันจะแบบกรึบๆอ่ะมันไม่ได้หนึบนะมันจะออกแบบกรึบๆรสชาติเขาว่าเขาหวานกลางๆครับส่วนกลิ่นเนี่ยจะหอมกลิ่นเฉาก๊วยแบบอ่อนๆต่อไปเฉาก๊วยผสมนมเขาจะมาเป็นขวดๆแบบนี้แล้วก็ของริมสวนเหมือนกันครับอันนี้เฉาก๊วยน่าจะมาเป็นเส้นๆเหมือนกันครับแต่น่าจะผสมนมเพิ่มขึ้นมาฮะ ใช่ครับเฉาก๊วยมาเป็นเส้นๆเหมือนกันแต่รสชาติเขารู้สึกว่าจะหวานน้อยกว่าน้ำเฉาก๊วยเมื่อกี้นิดนึงครับกลิ่นอันนี้เขาจะหอมนมขึ้นมาก่อนแล้วก็จะมีกลิ่นเฉาก๊วยตามมาแบบอ่อนๆเลยครับต่อไปเฉาก๊วยพร้อมทานของสีลำทับครับเขาจะมาลักษณะเป็นถ้วยๆแบบนี้เลยคืออันนี้โค้กกินประจำอยู่แล้วนะของโปรดข้างในเขาจะเป็นเนื้อเฉาก๊วยมาเต็มๆถ้วยแบบนี้เลยนะครับไปครับคำโตๆ อร่อยดูดิตักทีครึ่งถ้วย อันนี้เขาหอมกลิ่นเฉาก๊วยเยอะแล้วก็ชัดมากๆครับ texture จะออกหนึบๆแน่นๆหน่อยส่วนรสชาติเนี่ยเขาจะหวานแบบพอดีพอดีครับต่อไปเฉาก๊วยในน้ำลำไยของจริงใจครับลักษณะเขาจะมาเป็นกระปุกแบบนี้เลยข้างบนจะเป็นฝาให้เปิดง่ายๆแบบนี้ครับ โอ้เป็นฝาคล้ายฝากระป๋องเลยนะข้างในเขาก็จะมีเฉาก๊วยกับลำไยแบบนี้ครับ มาชิมเลย หอมน้ำลำไยคือก่อนกินเมื่อกี้อันนี้คงนึกว่าเป็นเนื้อเฉาก๊วยทั้งหมดเลยนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับเขามีผสมวุ้นมะพร้าวเข้ามาด้วยตัวเนื้อเฉาก๊วย texture จะออกหนึบๆครับแต่จะไม่หนึบมากนะครับจะหนึบแบบพอดีพอดีส่วนตัววุ้นมะพร้าวเนี่ยก็สไตล์วุ้นมะพร้าวเลยจะออกแบบกรอบๆมาเลยครับส่วนลำไยนะครับจะมาเป็นลูกๆแบบนี้เลยก็จะคล้ายๆน้ำลำไยทั่วไปเลยครับแต่ใส่แบบวุ้นมะพร้าวกับใส่เฉาก๊วยมาด้วยรสชาติเขาจะออกหวานแบบกลางๆส่วนกลิ่นเนี่ยเขาจะหอมกลิ่นน้ำลำไยครับมีกลิ่นเฉาก๊วยมาแบบอ่อนๆเฉาก๊วยในน้ำเชื่อมของปุ้นแอนเปาครับลักษณะจะมาเป็นถ้วยๆแบบนี้เลยข้างในเฉาก๊วยเข้ามาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับเพราะว่าชิ้นเขาค่อนข้างใหญ่เลยครับมาชิมเลย อันนี้หนึบ อันนี้เฉาก๊วย texture เขาจะมาเป็นแบบแน่นๆหนึบๆครับ แต่ความหนึบเขาจะเยอะหน่อย รสชาติเขาว่าอันนี้เขาหวานครับ แต่จะไม่ได้หวานแบบแสบคอนะครับ จะอยู่ประมาณแบบมากกว่าตรงกลางขึ้นมานิดนึงครับ ส่วนกลิ่นเนี่ยเขาจะหอมกลิ่นเฉาก๊วยแบบอ่อนๆ ต่อไปเฉาก๊วยบางช้างครับ ลักษณะเขาจะมาเป็นถุงๆแบบนี้เลยครับ ลักษณะเขาจะมาเป็นก้อนๆคละไซส์กันมาแบบนี้ครับ มาชิมเลย อันนี้เฉาก๊วย texture เขาจะคล้ายวุ้นครับ ความหนึบเขาจะไม่เยอะมากเขาจะมาแบบนิดๆ กลิ่นของเฉาก๊วยค่อนข้างหอมเลยครับ รสชาติเนี่ยโค้กว่าเขาหวานเยอะหน่อย แต่ถ้ากินกับน้ำแข็งเนี่ยน่าจะพอดีเลยครับ โค้กสรุปเลยนะครับ ส่วนตัวโค้กนะครับ โค้กชอบเฉาก๊วยพร้อมทานของสีลำทับกับวุ้นน้ำเฉาก๊วยผสมเนื้อเฉาก๊วยของริมสวนครับ อย่างอื่นก็อร่อยนะครับ แต่โค้กแค่ชอบ 2 อย่างนี้มากกว่าเฉยๆครับ แล้วเพื่อนชอบกินเฉาก๊วยแบบไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ